สวัสดีครับกลับมาพบกับทีเด็ดฟุตบอลยูโร 2020 นะครับประจำวันพุธที่ 22 มิถุนายน 2564 ครับ วันนี้เนี่ยผมขอเลือกไปที่เกมระหว่างสวีเดนพบกับโปแลนด์นะครับคู่นี้ยังมีความสำคัญสำหรับทั้ง 2 ทีมนะครับยังค่อนข้างที่จะสูสีกันนะจากฟอร์มที่ผ่านๆมานะครับโปแลนด์เนี่ยถือว่าทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับในฟุตบอลยูโร 2020 หนนี้นะครับ มีเพียงแค่1คะแนนเท่านั้นส่วนทางฝั่งของสวีเดนนะครับพวกเขา มีอยู่ 4 แต้มนะครับนำเป็นจ่าฝูงของกลุ่มอยู่นะครับกลุ่มนี้เนี่ยยังมีโอกาสผ่านเข้ารอบกันอยู่นะครับถ้าเกิดเกมนี้โปแลนด์ชนะได้ก็จะมี 4 คะแนนเช่นเดียวกันนะครับก็ยังมีโอกาสที่จะผ่านเข้ารอบคู่นี้ ยังถือว่า สูสีออกเบียดกันเลยนะครับแต่ผมดูแล้วจากศักยภาพอะไรต่างๆนะครับสวีเดนเกมนี้ยังถือว่าต้องเน้นอยู่นะครับพวกเขาจะพลาดแพ้ไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับแฮนดิแคปเปิดออกมาเสมอกัน นะครับเลือกฝั่งเชียร์ได้นะครับเป็นเสมอโปแลนด์นะก็ผมมองว่าสวีเดนเกมที่ผ่านมาเนี่ยเกมรุกค่อนข้างที่จะดูโอเคนะ ค่อนข้างที่จะหวือหวานะครับสร้างสรรค์โอกาสได้เรื่อยๆเลยนะครับส่วนทางฝั่งของโปแลนด์เนี่ยยังดู เล่นได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับถึงแม้ว่าเกมที่แล้วจะสามารถเสมอ สเปนมาได้ก็ตามนะครับดูแล้วเกมนี้เนี่ยมุมเสมอก็ออกเยอะนะครับน่าจะจบลงด้วยผลเสมอแต่ผมมองว่าถ้าจะมีทีมชนะ น่าจะเป็นทางฝั่งของสวีเดนมากกว่านะครับดังนั้นคู่นี้ให้เลือกเชียร์ไปที่สวีเดนครับ
สวัสดีครับฟุตบอลยูโร 2020 คืนนี้ครับพุธที่ 23 มิถุนายน 2564 มาติดตามเกมนัดสุดท้ายรอบแรกของกลุ่ม F กันนะครับกลุ่มนี้ถือว่าเป็น Group of Death แล้วก็ทั้ง 4 ทีมมีลุ้นในการผ่านเข้าสู่รอบต่อไปทั้ง 4 ทีมเลยนะครับฝรั่งเศสเจอกับโปรตุเกสและก็เยอรมนีจะเจอกับฮังการี คู่ที่ของผมจะยกไปที่มิวนิกครับเยอรมนีเจอกับฮังการีนะครับก่อนเกมเยอรมนีเป็นต่ออยู่ 2 ประตูต้องยิงถึง 3 ถึงจะได้เฮนะครับเพราะฉะนั้นผมว่าท่านต่ออาจจะต้องคิดหนักเลยนะแม้ว่าเยอรมนีอาจจะเพิ่งถล่มโปรตุเกสมา4ประตูต่อ1ในเกมล่าสุดโทษทีครับ4ประตูต่อ2นะครับแต่ว่าแหมเกมนี้มันเป็นนัดสุดท้ายแล้วก็ฮังการีเนี่ยพวกเขามั่นใจแน่ๆครับเพราะว่าเพิ่งจะได้1แต้มจากฝรั่งเศสแล้วมันเหมือนกับเป็นการปลุกพวกเขากลับมามีลุ้นในการที่จะเข้าสู่รอบน็อกเอาท์เหมือนกันนะครับแฮนดิแคปที่เปิดมา2ประตูผมมองว่าแพงเกินไปฮังการีแม้ว่าจะออกมาเล่นเป็นเกมเยือนแต่ก็ยังดีพอที่น่าจะยื้อน่าจะสู้กับเยอรมนีได้อย่างสนุกเพราะฉะนั้น2ประตูผมว่าแพงนะครับเพราะฉะนั้นให้เชียร์บอลรองอย่างฮังการีจะเป็นทีเด็ดให้กับทุกคนครับ และอย่าลืมนะครับทุกคนลังเลมีแต่สูญเสีย กลัวหรือกล้าอยู่ที่คุณตัดสินใจครับ